ก็ขอสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านกันด้วยนะฮะ ผมการ TLL ครับ เป็นผู้ดำเนินรายการ SitToSee Podcast กับการรีวิวลวกๆจากลูกชิ้นลวกSTUDIOครับ วันนี้นะฮะ หนังที่ผมจะมารีวิวก็คือ GunsAkimbo นะฮะ จะบอกว่านี่คือคลิปรีวิวคลิปแรกนะครับ ที่เราทำพอดแคสต์ดังนั้น ถ้าเราพูดติดขัดอะไรก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกข้อเสียได้ที่ใต้ description นะครับ ตรงคอมเมนต์เลย ผมจะได้นำมาดูแล้วก็ปรับปรุงแก้ไข ในคลิปต่อๆไปครับ โอเคครับ GunsAkimbo นะฮะ เป็นผลงานล่าสุดจาก Daniel Radcliffe นะฮะ นักแสดงที่รู้จักกันในฐานะ แฮร์รี่พอตเตอร์ครับ หนังเรื่องนี้นะฮะ เป็นหนัง ที่ทางด้าน IMDb กับ Rotten Tomato เนี่ยคำวิจารณ์ค่อนข้างจะย่ำแย่เลยก็ว่าได้นะฮะ โดยทาง IMDb เนี่ย ได้คำวิจารณ์ไปที่ 6.3 ดาวนะฮะเต็ม 10 ส่วนทาง Rotten Tomato เนี่ยได้ไป จากนักวิจารณ์ของ Rotten เองอ่ะ 55% ครับ ส่วนจากคนดูเนี่ย 40% ครับ ซึ่งส่วนตัวผมหลังจากที่ดูออกมาวันนี้สดๆเลยนะฮะ ก็ได้รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะฮะ แล้วก็จะมาอธิบายเรื่องต่างๆกัน ต่อๆไปนะครับ โอเคครับ เรื่องย่อของหนังเรื่องนี้นะฮะ ก็จะเกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งครับ เป็นผู้ชายที่ไม่ชอบความรุนแรงแบบ เป็นคนที่แอนตี้ความรุนแรงมาก แต่ว่าเขาเนี่ยเป็น ในโลกความเป็นจริงเขาเป็นเหมือนขี้แพ้คนหนึ่งฮะ แต่ว่าในโลกของอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาเป็นนักเลงคีย์บอร์ดครับ และมีวันหนึ่งเขาก็ไปจุ้จ้านกับพวก อ๋อ อธิบายก่อนว่ามันจะมีในมันหนังเรื่องนี้ครับ จะโฟกัสไปที่โลกอนาคต เหมือนโลกอนาคตเป็นโลกที่แบบ มันจะมี พวกอยู่ใต้ดิน เรียกตัวเองว่า Schism มันจับแบบพวกฆาตกร พวกโรคจิตมาเล่นเกมให้ฆ่ากันเองอะแบบจับเป็นแบบ battle อะไรอย่างนั้นอะเห็นแล้วพระเอกอะมันก็เข้าไปดู เพราะว่า แบบมัน anti ความรุนแรงอะมันเห็นมันก็ทนไม่ได้ก็เลยไปนักเลงคีย์บอร์ดใส่เขาครับ หลังจากนั้นนะฮะบังเอิญว่าประเด็นที่มันนักเลงคีย์บอร์ดไปอ่ะมันไปกระทบกับ คนใหญ่ของ Schism พระเอกมันก็เลยโดน Schism ตามมายันบ้านแล้วก็ ล่อเขาให้นะฮะ หนังเรื่องนี้ก็เลยจะเล่าเกี่ยวกับพระเอก ที่ โดน Schism จัดการก็คือมันเอาพระเอกมาแล้วก็เอาปืนล็อกไว้กับมือครับ แล้วก็ให้ฆ่า ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นอันดับหนึ่งของ Schism ให้ได้ภายใน 24 ชั่วโมง ถ้าทำได้มันจะปล่อยพระเอกถ้าทำไม่ได้มันจะฆ่าพระเอกทิ้งครับ อันนี้คือในเรื่องย่อๆนะฮะ ผมจะไม่เล่าอะไรมากกว่านี้เพราะว่าอาจจะ spoil หนังได้นะครับ ข้อดีของหนังเรื่องนี้นะฮะ คือถ้าใครที่คิดถึงแบบการแอคชั่นแบบ non-stop อ่ะ อย่างถ้ายกตัวอย่างก็อาจจะเป็น Hardcore Henry ครับ คิดถึงหนังแบบ Hardcore Henry มานานมากแล้วอ่ะ หนังเรื่องนี้จะสามารถคืนความคิดถึงนั้นได้ครับ คุณจะเต็มอิ่มกับหนังเรื่องนี้เลย เพราะว่ามันจะแอคชั่นแบบจัดหนักจัดเต็มมาก มันเหมือนกับจอห์นวิกเลยครับ เพราะว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่เลือกที่จะ ไม่เล่าเรื่องเยอะ มันแอคชั่นอย่างเดียว แต่เรื่องทุกอย่างที่มันปูเข้ามาทุกอย่างมันก็จะ support ตัวละครให้มันเป็นสมเหตุสมผลทั้งบททั้งอะไร ข้อดีข้อหนึ่งนะครับหนังเรื่องนี้นะฮะได้ rate จากโรงภาพยนตร์ไทยเนี่ย เป็น R18 บวกครับ ซึ่งหนังเนี่ยมันใช้ R ได้โคตรคุ้มเลย ทั้งเลือดสาดทั้งความโหด ทั้งนั่นแหละมันจัดมาเต็มที่ครับสำหรับเรท R เนี่ย เรื่องนี้เป็นหนังที่เรท R และใช้คุ้มมากสำหรับเรท R นะฮะผมชอบตรงจุดนี้นะครับ และอีกอย่างนะครับต้องบอกว่าเดนิเอล แรดคลิฟเนี่ยแสดงดีมากนะฮะแสดงเป็นบทของผู้ชายคนนี้ผมจำชื่อไม่ได้ แสดงได้แบบ จนผมลืมบทแฮร์รี่พอตเตอร์ไปเลยเข้าบทมากอ่ะ ผมชอบเขาในบทนี้ ระดับหนึ่งเลยนะฮะ แล้วก็ดีไซน์ของฉากต่างๆดีไซน์ฉากแอคชั่นดีไซน์มุมกล้องเรื่องนี้ออกแบบมาได้ค่อนข้างจะดีนะครับ ดูแล้วตื่นตาตื่นใจมาก CG เนี่ยบอกเลยว่าสุดยอดโคตรสุดยอดเลย ที่เท่าที่ดูมาผู้กำกับคนนี้เขาเป็นคนทำ CGI มาก่อนจาก Avenger นะฮะภาคแรกก็น่าจะมีความเทียบด้าน CG อยู่แล้วนะฮะ ก็บอกเลยว่าหนังเรื่องนี้ CG สวยครับ อีกอย่างข้อดีของเรื่องนี้ก็คือทุกอย่างที่หนังมาเล่ามันส่วนใหญ่มันมักจะสมเหตุสมผลครับ มันจะไม่มีแบบปัญญาอ่อนงี่เง่าอ่ะ มันมีแต่มันน้อยครับ มันแล้วก็ ฉากแอคชั่นเรื่องนี้ถือว่าสุดยอดมากแอคชั่นมันมาก มันเป็นแอคชั่น non-stop เลยก็ว่าได้ครับ เนื้อเรื่องจะไม่ค่อยมีอะไร โอเค ต่อไปผมจะพูดถึงข้อเสียของหนังเรื่องนี้กันบ้างนะฮะ ข้อเสียเนี่ย ที่เห็นใหญ่ๆกันเลยก็คือตัวละครแต่ละตัวในหนังเขาพยายามจะทำให้ตัวละครเนี่ยมีปมเพื่อมา support กับสิ่งต่างๆที่ตัวละครมากระทำซึ่งปมของพระเอกกับตัวละครบางตัวหลายๆตัวเนี่ยมันอาจจะมันปูไม่ดีพอนะครับ ถึงบางฉากที่มันต้องการจะให้เราดราม่าแล้วก็เลยรู้สึกเฉยๆ กับฉากนั้นนะฮะ คือพระเอกเขาเป็นคนไม่ชอบความรุนแรงใช่ป่ะแต่ถ้าหนังมันปูว่าเนี่ยไม่ชอบความรุนแรงมันเกิดจากอะไร อะไรอย่างเงี้ยผมว่า มันจะ support ตัวพระเอกได้มากกว่านี้นะครับ กับการที่มันต้องมีมือปืนมาติดอยู่ที่มืออะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ที่ผมจะรีวิวก็แค่นี้ ผมมือใหม่นะฮะ ก็ถ้ามีอะไรก็แนะนำกันได้นะครับ และข้อแนะนำของผมนะฮะหนังเรื่องนี้นะครับ ผมแนะนำให้ถ้าคุณจะไปดู หนังเรื่องนี้จริงๆนะฮะ คุณจะต้อง ไม่ได้หวังเข้าไปเพื่อเสพเนื้อเรื่องอะไรอลังการนะอ๋อข้อดีอย่างหนึ่งคือหนังเรื่องนี้นะฮะเนื้อเรื่องเส้นเรื่องเนี่ยมันไม่ตรงแบบฟรืดไปเลยนะครับ มันมีการหักมุมเล็กน้อยหักมุม ท้ายๆจะหักมุมเยอะหน่อยนะครับ หักมุมในหลายช่วงเวลา ซึ่งตรงนี้เขาทำออกมาได้ค่อนข้างจะโอเคเลยนะฮะ ผมชอบมาก โอเคครับ หนังเรื่องนี้นะฮะ อาจจะไม่ใช่หนังที่ถูกใจทุกๆคนนะครับ แต่ถ้าสายแอคชั่นแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะถูกโฉลกกับหนังเรื่องนี้ได้ไม่ยากนะครับ แต่ถ้าเราคนที่เสพแบบ เข้าไปเพื่อจะดูเนื้อเรื่องที่แบบ เนื้อเรื่องลึกๆอลังอลังคุณอาจจะไม่ได้จากหนังเรื่องนี้ครับเพราะว่าหนังเรื่องนี้มันจะไม่ค่อยเน้นเนื้อเรื่องนะฮะถ้าให้ผมคิดก็อาจจะเหมือนจอห์นวิกอะอารมณ์คล้ายๆจอห์นวิกที่เป็นจอห์นวิกที่เรท R ฆ่ากันอลังการนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ผมถือว่าเป็นหนังที่ เหมาะสมที่จะดูคลายเครียดช่วงโควิดหลังจากช่วงโควิดนะฮะ มันอาจจะไม่ใช่หนังที่ดีที่สุดแต่มันก็เป็นหนังที่ดีมากเรื่องหนึ่งนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะบอกไว้ว่า ภาพยนตร์ทุกเรื่องนะฮะแต่ละคนที่ดูเนี่ยมันอาจจะมี feel ไม่เหมือนกันเพราะว่าจริตการดูของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับมันก็เหมือนกับอาหารนะภาพยนตร์นะบางคนชอบรสชาติอย่างนี้บางคนชอบรสชาติอย่างนี้ดังนั้นภาพยนตร์ทุกเรื่องมันอาจจะไม่ถูกใจทุกๆคนนะครับ มันก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบดูอย่างไหนผมก็สามารถพูดได้แค่ในมุมของผมครับ สำหรับวันนี้ฮะ SitToSee Podcast กับการรีวิวลวกๆก็ต้องขอลาไปก่อนครับ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะกด Subscribe เพื่อติดตามผลงานใหม่ๆของผมแล้วก็กดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ของผมเมื่อไหร่จะได้แจ้งเตือนก่อนใครครับวันนี้ทางเรา SitToSee ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ